อ่ะมาอยู่ผมมาดูกันในเกมที่มีชื่อว่า Stardew Valley part ที่ สี่สิบเก้า กันแล้วเป็นไงคิดถึงผมกันหรือเปล่าได้กูได้อัดเสียงไว้ป่าวะ อ่ะอัดเสียงไว้แล้วป่ะ ถือว่าเราลุยงานกันต่อว่ะวันนี้เรามีงานใหญ่ ยี่สิบห้าใช่ไหมยี่สิบเจ็ด Spirit Eve Spirit Eve นี่งานอะไรวะอ๋อไอ้เจล่าท้าผี เพื่อกอากาศไอ้พวกนี้ลมเย็นเว้ยที่นี่เช่นกันสดใสส่วนเรื่องดวง เย็ดเคชิบหายในต้นคลิปทุกรอบเลยกู ดูทีวีให้ลูกพ่อเบลสวัสดีครับวันนี้ลูกตัวเองข้างล่างนี้กำลังสร้างโอเคมองข้ามมันไปก่อนนะและเราก็ออกมาข้างนอกเฮลี่สวัสดีครับให้ตื่นเช้ามารดน้ำมันนู่นนี่นั่นให้เรียบร้อยวันนี้งานหลักของเราก็คือเราจะไปที่เออเกาะคิงนะไปลุย quest นกแก้วมันคือนกแก้วใช่ไหมหรือนกแปลกประหลาดรักพวกมึงทุกตัวเว้ยเพื่อนใช่ใช่ใช่กูรักมึงทุกตัวว่ะผมได้มาอีกอันหนึ่งว่าไข่ไดโนเสาร์ ใส่ไปเลยฮ่าฮ่าเราจะฟักเพิ่มอ่ะนะแล้วก็ quest ของเราด้วยนี่เมื่อโรบินเนี่ยให้เราเก็บ hardwood ซึ่งเราเหลืออีกสี่วันซึ่งเก็บทันแน่นอนอยู่แล้วส่วนที่เกาะขิงก็ต้องไปเก็บเกี่ยวขิงไปไม่มีปัญหาว่ะ กูเก็บเกี่ยวเลยได้มาหัวกันนี่มาด้วยได้มาก็ปลูกไม่ได้อีกเอ้ยเฮ้ยอันนี้ quest อะไรอ่ะ เราติด root shell เอ้ยมึงรอกูก่อนนะเว้ยเอามาเนี่ยไหนๆก็ไหนๆแล้วกูปลูกนี่แม่งเลยละกันยังไม่ได้ทำอะไร เฮ้ยเวลาชิวๆอ่ะเฮ้ยเหมียววันเดย์ ไว้เจอกัน เฮ้ยไอ้เชี่ยไว้เจอกันพ่อมึงเก็บของก่อนไอ้สัตว์มีเต็มเลยหลังจากเก็บของเสร็จก็ถือว่าเราลุยกันต่อแล้วว่ะป่ะเอาจริงผมมีแผนการละเราจะไปข้างล่างกันก่อน Stardew เป็นเกมที่แบบว่าหากเราไม่มีอะไรทำใช่ไหมเวลาแม่งผ่านไปอย่างนานเชี่ยแม่งรออย่างนานเลยแต่หากเรามีอะไรทำปุ๊บเนี่ยเย็ดเก้แม่งผ่านไวอย่างกับ The Flash ไอ้สัตว์ป่ะตัดต้นไม้ตัดเสร็จไปเจอเกาะขิงเลยทุกคนและแล้วเราก็มาถึงที่นี่ในวันที่ฝนตกมานกตัวแรกเลยข้างล่างเฮ้ยให้อะไรกูมา รูบี้อยู่ข้างล่างว่ะอืมโอเคทีนี้เราจะไปเออไปซ้ายมือกันก่อน เราจะซ้ายบนและขวาไปทีเดียวเลยละกันซึ่งนกพวกนี้นี่จะ drop อัญมณีนะแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันเราต้องเอาวางไว้ขวามือเพื่อให้เสร็จ quest ปะปะปะ แล้วก็แวะขุดขิงด้วยไปเจอนี่ไง ของดี ส่วนเรื่อง quest โรบินเนี่ยเราเสร็จเรียบร้อยแล้วที่เหลือก็แค่เอาไปส่งให้โรบินอ่ะนะเอ้ยว่าแต่อีกตัวมันอยู่ไหนวะไอชิบหายกูไม่รู้ด้วยมันอยู่ไหนเนี่ยโอ้แต่มันต้องอยู่ซ้ายมือ อืม somewhere ซ้ายมือเว้ยทุกคนเอ้ยนกประหลาดเพื่อน เอ้ยมึงอยู่ไหนวะ เอ้ยออกออกมาทีกูว่าอ่ะเอ้ยทุกคนคิดอะไรได้วะอย่าบอกนะว่านกหนึ่งตัวเนี่ยมันเกิดแค่หนึ่งวันต่อหนึ่งที่ใช่ไหมแบบวันนี้ฝนตกเกิดหนึ่งตัวหรือเปล่า ไม่รู้คนต้องขึ้นไปดูหากว่าเราเจอตัวนี้แสดงว่าใช่ละ มันจะอยู่ซ้ายมือตรงนี้เลยโอเคชัดเจนแม่งใช่แล้ว กูคงต้องรอฝนมึงตกอีกรอบ วางไว้ก่อนไว้เจอกันโอเคเราต้องรอฝนตกสี่วันเลยเหรอโอ้โหยินเคอีกนานเลยเนี่ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราทำได้ว่ะเฮ้ยลีโอเพื่อวันเดย์ให้ฝนตกอย่าออกไปข้างนอกไว้เปียก ใบกูมา โอเคทิศเหนือถูกฝังไว้อยู่ Bully in the north north ที่แปลว่าทิศเหนือมีคือบอกว่าหากว่าเราเนี่ยผมขึ้นมาแล้วมีคนบอกว่าหากว่าเราอยู่ในฤดูหนาวแล้วก็ควรทำที่นี่ให้เสร็จไปเลยควรหาวันให้ครบก่อนมันจะหาเจอวะไอ้เจ้ากูหามาทั้งชีวิตเลยเนี่ยไม่เป็นไรเราไปซ้ายมือกันไม่มีของดีว่ะ เขาบอก bully in the north ใช่ไหมมึงคือ north เปล่าวะ ไหนมึงจะต้องถูกฝังในเนี่ยสักอัน เอาจริงมันควรจะมีให้กูเว้ย Bully the North พวกมึงใช่ North หรือเปล่าวะ เฮ้ยหรือไม่ใช่วะที่นี่เขานับเป็น North ไหม ขอฆ่าพวกมันก่อนแล้วกันนะเฮ้ยลบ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 โอ้ไม่น่าใช่ North หากเป็นที่นี่มันจะต้องบอกว่าถูกฝังไว้อยู่ในภูเขาไฟ อืมอืมไม่น่าใช่วะเราไปกันดีกว่า Bully the North นี่ปะวะใช่มึงไหม ไม่ใช่มึงอ่ะ อืมต้องมีทางเข้า somewhere some else ดิวะไม่มีทางเข้าให้กูเลยอืมทุกคนช่วยด้วย เฮ้ยไอ้เชี่ยอยู่นี่อ่ะอ๋ออย่าบอกนะนี่คือคำใบ้อ่ะผมเจอแล้วหนึ่งว่ะแสดงว่าขาดอีกสามใช่ไหม คำใบ้เหรอ หากว่านั่นคือคำใบ้อืม กูขุดตามที่พวกนี้แหละ ว่าต้องเจอเว้ยอย่าบอกนะอยู่ฝั่งซ้ายด้วย นี่ไง ชัดเจนไอ้ศาสตร์กูเจอ โอ้โหทุกคนเอ้ยเอ้ยไอชิบหายเรามันเก่งใช้ได้เหมือนกันเนี่ยไม่รู้วันนี้กูอยู่ที่นี่ทั้งวันไอ้ศาสตร์กูชิวอืม เฮ้ยนี่ปะวะนี่ใช่ไหม โอ้โหยึดเคโคตรเก่ง ขาดแค่อันเดียวมามีผมเลือกเปิดอีกหลายอย่างเลยนะแต่ตรงนี้ใช่ไหม ยี่สิบอันเรามีสิบแล้วโอเคขายสิบไอ้มึงรอกูก่อนเว้ยใกล้ได้แล้วเชื่อกูอีกนิดเดียวนิดเดียวข้ากลับมาที่นี่อันแสนสุขคิดถึงพวกมึงทุกตัวเว้ยไอ้ต้นไม้เฮ้ยขายของดีกว่ามีของก็ต้องขาย สัตว์ขายได้แค่สองอย่างเองชิบหายเอ้ยแล้วก็กลับบ้านมา ถึงเวลาเข้านอนว่ะ ฝันดีทุกคน เย็ดเคห้าพันแปดจัดว่าใช้ได้วันที่สิบหกมาแล้วโอเคป่ะถึงเวลาดูดวงกันเลยดีกว่าเพื่อพยากรณ์อากาศเว้ยพรุ่งนี้มีงานนะไอสัตว์อย่าไปสายที่นี่สดใสไอ้เจ้าเมื่อไหร่มันจะฝนตกให้ผมวะเฮ้ย โอเควันนี้ดวงดีนิดหน่อยออกมาข้างนอก พร้อมเก็บเกี่ยวไอ้เคียนี่พร้อมเก็บเกี่ยวใช่ไหมเดี๋ยววันนี้ไปซื้อเมล็ดมาอันนี้ก็พร้อมเก็บเกี่ยวเหมือนกัน อืมเอามาให้หมดเลย taro root เดี๋ยววันนี้ต้องกลับบ้านไปทำหลายๆอย่างเลยนะโอเคได้ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกัน taro root เสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาหาขิงกันต่อ แต่ว่ามีขิงปะวะอืมมีนี่ เอามามีอันหนึ่งไว้วันนี้ มีสองมีสองไอ้สัตว์ อืมของดีที่ขาดไม่ได้โอเคมันจะมีแค่สองอันที่ตรงนี้งั้นเดี๋ยวเราอืมเราจะกลับบ้านเลยหรือว่าไงดีกลับบ้านเลยแล้วกันโอเคจะได้เอานี้มาปลูกทันอ่ะนะกี่อันวะเนี่ยผมนับสปริงเกอร์ก่อนหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามมีสี่สี่สามสิบสองจัดไปและแล้วผมก็กลับมาโอเคปะถือว่าลุยกันต่อเราจะกลับบ้านไปเคลียร์ของหลายๆอย่างเอา hardwood ให้โรบินและมุ่งหน้าไปที่แซนดี้ เออ quest นี่ยังไม่มีนะรอไปก่อนเดี๋ยวก็มีอะไรอีกไม่นานกลับมาแล้วมีจดหมายด้วยตัวนี้ก็มีให้เก็บโอเคเดมิเทียสให้ rainbow shell มาขอบคุณครับ ส่วนพรุ่งนี้มีงานนะบลูจากเลวิสจัดตอนสี่ทุ่ม รับทราบได้เลยเฮียอะไรเยอะแยะแหละเอ้ยแล้วขิงที่ผมขุดไว้ผมเก็บไว้ไหนวะไอ้เชี่ยขิงกูอยู่ไหน อ๋อขิงอยู่กล่องข้างบนตรงนี้ ไอ้เชี่ยตกใจหมดสัตว์นึกว่าหายไปแล้วป่ะรีบลุยงานก่อนไว้ทุกคนเดี๋ยวก่อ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 น หากว่างานจัดในเมืองใช่ไหมแล้วผมกลับมาจากเออเขาเรียกว่าไงนะกลับมาจากเกาะขิงจะโผล่ที่ทะเลและหากผมไม่โผล่ที่ทะเลจริงก็ต้องกลับเข้าตัวเมืองแต่มันจัดกิจกรรมอยู่ไอ้เชี่ยกูจะกลับบ้านยังไงน่าคิดจริงๆเลยนะเนี่ยโอ้มีอะไรอย่างให้ทำมากเกินไปไอ้บูมึงต้องรีบหน่อยแล้วไอ้ข้างล่างนี่น่าจะยังไม่เสร็จใช่ไหม ไอ้เชี่ยแต่ซ้ายล่างเสร็จแล้วด้วย โอ้เสร็จหมดเลยโอ้โหไอ้ชิบหายงานแม่งรัดตัวจัดไปทุกคนที่เวลาเก็บเกี่ยวโอ้โห เอาไว้หมดเลยเว้ย เฮ้ยหรือคนจะเก็บเกี่ยวหรือคนไปซื้อของก่อนดีวะ เฮ้ยไปหาโรบินก่อนไอ้สัตว์เดี๋ยวเสียเวลา แม่งเอ้ยโรบินครับนี่เลยเออไม้แปดสิบบาทด้วยความยินดีรับเงินมาสองพัน ป่ะหากได้เงินมาแล้วสองพันก็ถือว่าเราลุยกันต่อไปหาป้าแผ่มแล้วก็ซื้อของกลับมาต้องซื้อเท่าไหร่วะเนี่ยสี่คูณสามเท่ากับสิบสอง สิบสองคูณอีกเออเท่าไหร่วะยี่สิบสี่ป่ะป้าแพมผมพร้อมลุย แล้วก็มาถึงที่หมายจนได้เอามามาชับมาที่ขี้ขี้กูต้องรีบกูต้องรีบไอ้เชี่ยงานเยอะงานเยอะสวัสดีครับแซนดี้ มาถึงเวลาคำนวณเอาจริงเนี่ยผมต้องการสองร้อยแปดสิบแปดอันมันจะพอดีเลยกับที่เราต้องการที่นู่นนะนะหากพอดีปุ๊บเนี่ยใน greenhouse ก็ต้องปลูกเหมือนกันซึ่ง greenhouse ผมไม่รู้จำนวนซะด้วยงั้นเราก็เอาเพิ่มมาสักร้อยหนึ่ง ไปละเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มีอะไรน่าซื้อไหมไม่มีเลยไปละโอเคไปไปไหนกันต่อกลับไปปลูกที่บ้านหรือว่าไปที่นู่น ที่บ้านก่อนละกันกลัวไปหลับที่นู่นแล้วไม่ได้ตื่น เฮ้ยกลัวจริงๆนะเนี่ย เป็นอะไรที่น่ากลัวที่สุดแล้วเพราะ quest เกาะขิงของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะแต่เวลาก็น้อยลงไปตามกันเก็บไปไม่รู้อ่ะเก็บของที่นี่กันก่อนทีถ้าเกมนี้ไม่มีช่วงขาขึ้นนะแบบเฮ้ยเพื่อนตอนนี้แม่งแคมเบอรี่ขึ้นราคาว่ะขายได้คุ้มมากเลยกับเฮ้ยช่วงนี้แคมเบอรี่แม่งราคาตกว่ะขายไงก็ไม่คุ้มหากมีอย่างนั้นนี่คือเราต้องคิดหนักหน่อยละทั้งเรื่องเวลาในการปลูกทั้งเรื่องราคาที่จะจัดส่งโอ้โคตรเยอะแยะเลย แต่ที่แน่ๆเสร็จเรียบร้อย เอามาแวบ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 ขอบคุณครับทีนี้ก็ต้องเข้าไปใน greenhouse อีกอืม สวัสดีครับอืมนี่เก็บเกี่ยวเลยกู วู้ฮู้อาจัวอาจัวถามว่าจะปลูกเลยไหมไม่ยังไม่ปลูกเมียววันเดียวอ่ะ hop เออ hop ไว้ก่อน hop เก็บตอนไหนก็ได้ละ ยังไงก็ไม่ได้ปลูกอะไรเพิ่มอยู่แล้ว วันนี้เราจะไปที่นู่นเลยไปเกาะคิงเลยแล้วเราจะรีบกลับมาให้ทันใช่ผมคิดว่าอย่างนั้นเราวางแผนไว้แล้วว่ะปาฟาบิโอเก็บของแป๊บ ชูไปทุกคนภาวนาให้ผมหน่อยวันนี้คือวันแห่งการเร่งรีบเพราะพรุ่งนี้มีเทศกาลหากอยู่ที่นู่นไปน่าจะไม่ได้กลับบ้านว่ะเฮ้ยวันเด็กๆกลับบ้านกันแล้ว happy ไหมโอ้โหปิดห้าโมงกูมาห้าโมง ไอสัตว์ แม่งโตเวลาชิบหายเราช้าไปแค่นิดเดียวจริงๆทุกคนอีกแค่แป๊บเดียวก็ได้ไปแล้วว่ะ เอาเป็นว่าในเมื่อเราไม่ได้ไปแล้วก็เคลียร์สวนเลยละกัน เออแม่งเอ้ยโคตรเซ็งพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ไปใช่ไหมเนี่ยแม่งเออพรุ่งนี้เทศกาลไอ้สัตว์โคตรสวยดูโซโลเขาต้องบอกลา quest ของเราแล้วไม่น่าได้ทำไป เอามา เฮ้ยเฮ้ยแล้วดูซิว่าเรามีอะไรใส่หรือเปล่าอืมทานละหกสิบใช่ไหมเอามา เออเอาเหล็กก่อนดีกว่าเชี่ยเหล็กเหลือสิบห้าไอ้สัตว์ แม่งเหล็กไม่เพียงพอ เหล็กก็ขาดแคลน โอเคเหมืองก็ต้องลงใช่ไหม มันหมายความว่าอย่างนั้นเว้ยสวัสดีครับ ผมมีอันนี้สิบแปดอันอยากจะมาปลูกโอเคเราจะปลูกอันนี้ ไล่มางี้ชึบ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  อีกห้าอันใช่ไหมหนึ่งสองสาม สี่ห้าเฮ้ยไอสัตว์เริ่มดูดีเริ่มมีทรงเราปลูกทับไปเลยใช่เพราะยังไง ancient fruit เฮ้ย เดี๋ยวก่อนไอสัตว์ตรงนี้มีด้วยเหรอไอเชี่ยมีก็ไม่บอกกูนี่ ไอ้เหี้ยทำไมมีไม่บอกกันอย่างมากน่าจะได้ประมาณสาม สามอันน่าจะได้มากสุดแต่นะผมจะปลูกอันนี้ไปก่อน ชึบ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 เราจะเว้นไว้อย่างนี้สามช่องโอเคพอเราเว้นไว้ปุ๊บเนี่ยมาตายไปแล้วก็เก็บของที่ว่าเราเพิ่งเผา เอามาเอามาเอามาแล้วก็ยืนรอแป๊บเดียวเสร็จหนึ่งสองสาม โอ้โหเย็ดเข้แล้วมันก็ได้สามพอดีตามที่เว้นไว้ ทำไมกูเจ๋งยังวะแล้วผมก็กลับเข้ามาไอ้เชี่ยมืดชิบหายเลยไอ้สัตว์อืมอืมอืมเรียบร้อย เก็บพวกนี้ด้วยเอามาไอ้พวกนี้ก็ของสำคัญอยู่เหมือนกันนะ เออทำเงินได้พอสมควร เอามาเนี่ย นี่ โอเคไปหลังจากได้พวกนี้เสร็จปุ๊บนี่ก็ต้องมาซ้ายมือกันต่อ ถึงเวลาเก็บเกี่ยวฮอปโอ้โห ได้เก็บมึงให้หมดสวนเลยไอ้สัตว์ถึงเวลาเคลียร์สวนมึงแล้วฤดูหน้ากูไม่ได้เจอมึงแล้วว่ะเรียบร้อยแม่งกว่าจะหมดไอสัตว์เยอะชิบหาย เฮ้ยฟาบิโอป่ะสลามก็ลืมไปหาไม่เป็นไรสลามเราปล่อยไปก่อนอันนี้วายได้ยังวะ อืมดีนะยังไม่ได้ ถ้าได้นี่กูคงเหนื่อยเก็บอันนี้ด้วย แหมเวลาอยู่กันเยอะนี่กูเก็บไม่ได้เลย เฮ้ยยืนกันชุกชุมจริงๆเอามานี่โอ้มันทะลุไปข้างนอกเลยนะส่วนบ้านนี้นกกระจอกเทศรอก่อนรอก่อนใกล้ได้แล้วผมว่าใกล้ได้แล้วแคนเบอรี่ขายดีปะวะเอาจริงแคนเบอรี่เราขายเลยก็ได้เนี่ยทำตังไงโอ้เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้าเอาพวกสีทองมาผมกลับบ้านมาแล้วเฮลี่อยู่บ้านหรือเปล่าวันนี้แทบไม่ได้ทักทายลูกกับเราเลยนะ ทักทายกันหน่อย เฮลี่หลับแล้ว เฮ้ยกูหยิบอะไรมาตุ๊กตา เออ ฝันดีครับ นี่เรื่องเงินไม่ต้องถามจัดมาหนึ่งเก้าหนึ่งไอสารเลขอย่างสวยหนึ่งเก้าสองแปดสองเก้า วันที่ยี่สิบเจ็ดมาแล้ววันเทศกาลว่ะ แก้วันสุดท้ายของเดือนเข้าเรื่อยๆ ดูซิว่าวันนี้จะมีอะไรเฮ้ยเบลลูกพ่อไอ้เพื่อนพวกนี้ฟ้าผ่าเลยว่ะเชี่ยพวกนี้ฟ้าผ่าไอสัตว์สิ้นเดือนกูแต่ที่สดใสทำไมวะเนี่ยอ่ะมาส่วนเรื่องดวงโอ้โหดวงดีนิดหน่อยกลางๆนะ เฮลี่เหมือนจะอยู่ข้างนอกป่ะออกไปหาเธอกันกำลังถ่ายรูปบอกว่าวันนี้วันเสาร์เฮลี่สวัสดีครับถ่ายรูปเรียบร้อยป่ะฟาบิโอลุยงานกันเฮ้ยขอดูเฮก่อนมีเท่าไหร่วะสองร้อยหกสิบเอ็ดเฮ้ยอยู่ได้อีกยาวอยู่ได้อีกไกลส่วนตรงนี้เดี๋ยวรีบตัด ไม่ตัดวันนี้ก็ตัดพรุ่งนี้หากวันนี้เราไปไปที่นู่นไม่ได้เราก็ตัดเลยละกัน ป่ะ ใส่ของไหนไปดูซิว่ามันไปได้หรือเปล่าได้โปรดให้กูไปเถอะกูไหว้อะ ทางเข้าทะเลกูมีทางเดียว ชัดเจน แม่งไม่ให้กูไป โอเครู้เรื่องกระเบื้องหลังคาโบสถ์หากมึงว่ามาอย่างนั้นชีวิตของกูนั้นก็คงต้องอยู่ตรงนี้ไปเข้าข้างในสวัสดีครับโอ้โห ตอนหลับ โคตรฟิน โอ้โหโคตรโหดโคตรอันตราย กูไปละได้มาโคตรเยอะไอ้เชี่ยโคตรดี เอาติดถึงเวลาลุยงาน เฮ้อ เฮ้ยไม่รู้ว่าเขาลาวิเลียหรือเปล่าเพราะว่าแบบช่วงเทศกาลวันนี้ส่วนใหญ่ทุกคนมักจะปิดบ้านนะปิดร้านปิดอะไรต่างๆตอนแรกกะจะสร้างแบบที่ warp totem ไปที่ beach หากเราสร้างได้ปุ๊บเนี่ยเราจะได้ไปที่นู่นกันเลยไง แต่หากสร้างไปปุ๊บ แต่ไม่ทำอะไรไม่ได้กลับบ้านก็ไม่ได้ด้วยกูนั่นแหละข้อเสียเลยนะดังนั้นเราไม่ไปดีกว่าเราอยู่นี่แล้วกันหรือว่าฟาร์มของจัดของอะไรต่างๆเอาจริงเดี๋ยวนี้เนี่ยเราไม่ค่อยดูปฏิทินเลยนะว่าวันเกิดใครบ้างหรือว่าวันอะไรเพราะว่าผมช่างหัวแม่งหมดเลย โคตรดักวันนี้วันเสาร์หวังว่าคุณลุงจะขายของซ้ายมือนะเดี๋ยวขอเช็คดูก่อน ประมาณนี้ครับเปิดหรือเปล่า อ้าวเชี่ยเปิดตามปกติว่ะเฮ้ยแสดงว่าไปได้นะ อืมเฮ้ยน่าสนใจน่าสนใจ warp totem beach หนึ่ง hardwood สอง coral สิบไฟเบอร์เฮ้ยสบายเลยเรามี coral พอปะวะนั่นแหละประเด็นของเรานะ อ่ะเชี่ยร้านค้าไม่เปิดด้วย ไม่ได้เปิดเสาร์อาทิตย์เหรอ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ไม่ใช่เรื่องไงอ่ะแสดงว่าจำผิดแต่ที่แน่ๆไปหา coral เพียงพอกูจะไปเลย กูจะรีบไปเลยสัตว์ coral coral ผมได้เก็บไว้ปะวะส่วนใหญ่ขายหมดเลยดิพอพอพอจัดไป warp totem beach มีอะไรพอไหมเตรียมของมาดีนะ ถึงเวลา วู้ฮู้ แล้วแล้วก็โผล่มาตรงนี้เลย อ่าทุกอย่างเป็นไปตามแผนการของกู ไปรีบไปเกาะขิงกันดีกว่าแล้วผมก็โผล่มาที่นี่ แบบไม่ได้นัดหมายใครเลยปะเราไปซ้ายมือปลูกผักกันก่อนแล้วก็เคลียร์ของอะไรต่างๆมีเวลา max สุดคือสี่ทุ่มจัดไปให้เรียโอเพื่อวันเดย์กูมาละนอกจากเรายังไม่ได้เก็บเกี่ยวเราเลยพร้อมที่จะปลูกมันวู้ฮู้เอามาเน่ starfruit สุดที่รักให้ในที่สุดก็ได้รับมึงมาแล้วส่วนข้างล่างมีเลมอนอยู่หวังว่าเลมอนจะเพียงพอให้กับกบตัวนั้นนะนะ ผมคิดไว้งั้นไอ้ต้องเพียงพอดีวะ กูทำมาดีกูตั้งใจทำมากเลยเนี่ยเอาจริงแม่งควรมีเครื่องบอกผมว่ะว่าอีกกี่วันมันโตเพราะเนี่ยดูดิขวามือผมไม่รู้ว่ามันอีกกี่วันโตอะนะจะได้เตรียมเมล็ดถูกไอ้ตอนนี้คือกูเตรียมไม่ถูกเลยความเจ๋งของเกมนี้ก็คือเมื่อเราเก็บเกี่ยวเห็นไหมทุกคนเห็นสังเกตขวามือหรือเปล่าขวามือบนตรงด้านนาฬิกานะมันจะมีแป๊บนึงที่มัน stop เวลาให้เราด้วย จะได้ไม่เสียเวลาในการเก็บเพราะไม่งั้นเนี่ยจริงๆแม่งเสียเวลาเป็นชั่วโมงเลยแต่ป่ะเรียบร้อยมันถึงเวลา วู้ฮู้ ไล่ปลูกแล้วโว้ยมันเยอะแยะจังว่าสัตว์แม่งโคตรเยอะเลยไม่เป็นไร ปลูกไว้ให้ทำทุนชึบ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 เรียบร้อยโอเคตรงนี้เคลียร์ป่ะถึงเวลาหาขิงขาดกี่อันวะโอ้โหแม่งไข่เยอะเลยยี่สิบเอ็ดอันจัดไปเออ หนึ่งอัน สองอันปะการังคือของดีเก็บไว้ก่อนเหมือนจะหมดแล้วอืมใช่ป่ะต้องไปขวามือกันแทนไหนๆก็ขึ้นมาข้างบนเรามาแวะกันหน่อยดีกว่าเรามี taro tuber ฮะ ซื้ออะไรได้ที่ warp กลับบ้านไอ้อันนี้ไวเลย ควรมีหนึ่งอันจะได้ warp กลับบ้านได้ ทีวีแบบ tropical จัดมา ตัวเชี่ยอะไรเนี่ยมันคือปลากระเบนใช่ไหม ไอ้นี่ บูดิสคัทปลามันน่าตกมากเลยพรมนี้ก็สวยเอ้ยน่าสนใจน่าสนใจว่างๆเดี๋ยวกูมาตกมึงอยู่ที่เกาะนี้ใช่ไหม ได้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 ว่างๆเดี๋ยวมาตกปลาบูดิสคัทกันดีกว่าไม่มีขิงให้ผมเลยว่ะทุกคนโอ้ ไม่นะ อย่าพอแล้วไม่ได้แล้วอะเหลือเวลาอีกสองวันหายังไงก็ไม่เพียงพอ ทำยังไงก็คงไม่ทันดังนั้นคงต้องปล่อยมันไปก่อนแล้วกุ้งล็อบสเตอร์กูหาจากไหนวะสวัสดีครับ คุยด้วยหน่อย Help man in the tent ไอ้เชี่ยช่วยคนในเต็นท์เหรอคนในเต็นท์มันต้องการกระดูกไอ้สัตว์แล้วกูไม่มีกระดูกกูจะช่วยมันยังไงเนี่ย ไม่เป็นไรสักวันหนึ่งเราก็ช่วยเขาได้เว้ยโอเคตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวผมขอไปดูซ้ายมือก่อนหากว่ามันมีอะไรผมอัดมาให้ดูหากไม่มีเจอกันที่บ้านเลยเป็นยังไงไวไหมล่ะผมกลับมาอย่างนี้ก็เพราะมันไม่มีอะไรเลยแม่งอย่างเซ็ง มีอะไรประมาณนี้ไม่มีไปเก็บของกันดีกว่าและแล้วผมก็เข้าเมืองมาไม่สปิริตอีฟบทพูดเหมือนเดิมหรือเปล่าเฮ้ยประมาณนี้ไม่ให้หนูเข้าไปในเขาวงกตอะแต่หนูไม่ได้กลัวเลยอะ ประมาณนี้ครับก็ปล่อยเด็กไปเล่นหน่อย ก็เหมือนเดิมเดิมมาเฮลี่เป็นไงบ้าง ฉันขี้กลัวง่ายมากก็เลยไม่กล้าเข้าไปอยู่ตรงนี้ดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวผมพานำเองผมไม่ไม่กลัวอะไรเลยว่ะมาพี่แอร์มีอะไรขายแดกกูบ้าง ฟังกี้ลักนี่มันมียังวะไม่รู้อะซื้อมาก่อนละกันเก็บประตูก็ไม่มีแลคราวเอามาจะได้ไม่ต้องคราฟเอง Jack o' lantern เอาไปตกแต่งบ้านของกูโอเค เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีทุกคนเราจะทักทายทุกคนแบบเท่าเทียมนะก็คือเราจะไม่อ่านเป็นไงเป็นไงเท่าเทียมไหมเท่าเทียมขอโทษทีปากฉันเต็มไปด้วยแบล็คเบอร์รี่เลย เท่าเทียมจริงๆกูป่ะแล้วก็ถึงเวลาเฮลี่เดี๋ยวผมลุยเข้ามาข้างในก่อนละกัน มาดูซิว่าข้างในมีอะไรบ้างมาลูกกลัวอยู่นี่เฮ้ยฮาวิไอ้เชี่ยลูกผู้ชายน่ะเดี๋ยวเพื่อนเออเฮ้ยไม่ต้องกลัวเว้ยป่ะเราเป็นนักสู้ต้องสู้สิวะแล้วก็โยกมาเจอเล็กไอ้เพื่อนวันเดียวว่ะเจออะไรในนั้นเหรอเฮ้ยเดี๋ยวกูเข้าไปหาให้ดู แอบบี้เป็นไงบ้าง ผ่านแมงมุมไปไม่ได้อะผ่านไปได้ทุกอย่างยกเว้นแมงมุมนี่เองไม่เป็นไรแมงมุมมันน่ารักเว้ย ตามไปที่มันกระโดดขย้ำกูไอ้เชี่ยน่ากลัวชิบหายเฮ้ยแซมเพื่อนรักคิดถึงมึงแล้วเกินไว้เพื่อนไอ้เหี้ยมึงยังเจ๋งอยู่เหมือนเดิมเลยว่ะป่ะหามึงกำลังหลงทางใช่ไหมเดี๋ยวกูโชว์ให้มึงดูเอง ไอ้เหี้ยเป็นไงของจริงก็ทำกันโผล่มานี่เลยแล้วก็รับมาวู้ฮู้ก็ได้พัมกินสองนั้นอยู่ด้วยกันเป็นไงรักกันดีพวกมึงสองคนป่าทุกคนถือเวลากลับบ้านกันแล้วว่ะ ได้ของที่ต้องการมาเทศกาลนี้จบลงอย่างว่องไวแล้วเราก็กลับบ้านมา ได้อันนี้มาด้วยขายแม่งไปเลยสมมติมาประดับตกแต่งบ้านไหนๆก็ประดับได้นะเออนี่ละกัน ให้มันดู spooky spooky หน่อย เออเยี่ยโคตรน่ากลัวเออเกะกะนี่ อันนี้ไม่รู้ขายแม่งแล้วกันเอามา ขายแม่งเฮ้ยเอาจริงตัวนี้จะเกะกะฟาบิโอเนี่ยเออเออออกออก ตกแต่งในบ้านแล้วกันเออ ตรงนี้เออใช้ได้อยู่แล้วก็ไว้ตรง อืมนี่อ่า อ่าลืมขายเลยกูไม่เป็นไร ปันเดโอ้โหเย็ดเคได้มาหมื่นหกจัดว่าใช้ได้โยกมาที่วันที่ยี่สิบแปดวันสุดท้ายของฤดูนี้และวันนี้ฝนตกฟ้าผ่าเฮ้ยเอาเว้ยพรุ่งนี้ไหนเป็นยังไง แอปเปิลวันนี้สดใสเหมือนเดิมเว้ยที่นี่เช่นกันเมื่อไหร่ที่นู่นฝนจะตกเนี่ยส่วนเรื่องดวงดวงดีมากๆโอ้ในเมื่อวันนี้ดวงดีมากๆก็คงต้องจัดกันสักหน่อยโอเคไม่มีอะไรเฮลี่สวัสดีครับในเมื่อวันนี้ดวงดีมากๆเราทำอะไรกันดีเอาจริงก็อยากไปเกาะคิงอะนะเนี่ยวันสุดท้ายแล้วยังไงก็ไม่น่าจะทัน อย่างในวันนี้ดวงดีไม่อยากจะเสียเวลาอะไรมากไปลงเหมืองกันดีกว่าอ่าหาของกันบ้างนะเปลี่ยนบรรยากาศนิดหน่อยเกาะขิงช่างมาละกันเฮ้ย กูหาลูกกูไม่เจอนี่หว่าก็ว่าเมื่อกี้เดินวนบ้านทำไมไอ้เจ้าคนดูก็งงว่ามึงเดินวนทำไมวะ ลูกผมน่าอยู่นี่ เนี่ยชอบมาเล่นข้างล่างจริงลูกกูแล้วเราก็ออกมาข้างนอกป่ะ ฟาบิโอถือว่าลุยของกันเลยฮะ รีบถามรีบไปตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสัตว์ของเราทุกตัวจะอยู่ในบ้านหมดเลยสวัสดีครับ อยู่กันครบอยู่กันพร้อมหน้า มามาให้ลูบหัวเรียงตัวเดี๋ยวนี้มันก็ลูบหัวง่ายดีนะแบบเนี้ยเอาจริงผมควรหาเสื้อเปลี่ยนด้วยว่ะ ใช้เสื้อนี้มาเนิ่นนานแล้วไม่เป็นไรฤดูหน้าเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อกันแล้วป่ะป่านี้คือไปไหนวะ อ๋อไอ้เชี่ยลงเหมืองไปป้าแพมจะมาตอนไหนกัน ยังไม่มา อืมใครไม่มาเดี๋ยวผมมาแล้วกันมาเยอะมาเยอะพวกมึงอ่ะฝนตกเยอะๆเว้ยไอ้ฝนตกเนี่ยของดี เออฟ้าผ่าเข้ามา ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้จูนิโมเอ้ยมึงอู้แม่งเก็บไปหมดไอ้สัตว์เออหน้าที่กูอีก อืม สวัสดีครับ กำลังเติบโตปล่อยมันไปก่อน ฝั่งซ้ายมือได้ได้ไข่ปลาใช่ไหมได้ทุกวันเลยเดี๋ยวนี้เออทุกวันจริงด้วย เอามาอยู่กี่ตัวเนี่ย หกทับเจ็ด หายไปไหนวะแม่ได้ทุกวันเลยไอ้ที่ทำไข่ปลาก็ควรจะมีเยอะๆหน่อยนะแล้วผมก็โผล่มาที่นี่ คิดถึงที่นี่เหลือเกินไปเราจะไปขวามือกันก่อนซื้อของของเราที่เราต้องการ เนี่ยสไปซี่เอล เอามาแม่งหกอันเลยกูต้องการมึงอย่างเยอะไอตัวเพิ่มโชคเราต้องการเหล็กเป็นจำนวนมากแล้วก็ต้องการเสื้อตัวใหม่ขออะไรก็ได้ที่เหมาะกับฤดูหนาวจัดมาสิ โอ้เฮ้ยไอสัตว์ ฤดูหนาวเจ๋งเฮ้ยดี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 ใส่ตัวนี้แล้วกัน มันคือเสื้ออะไรวะผมมองเสื้อตัวนี้ไม่ออกว่ะ ผมไม่รู้มันคือเสื้ออะไรเอาเป็นว่าเราใส่มันไปก่อนแล้วกันนะให้ทุกคนโหวตแล้วกันว่าชอบตัวนี้หรือชอบตัวนี้มากกว่าใหม่หรือเก่าเลือกมาเลยสวัสดีครับ ป่ะ งับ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  ลุยงานผมเหลืออะไรต้องทำบ้างวะเนี่ยนอกจากไปหาวอลนัทอ่ะ อืมอาจจะมีอีกเยอะแยะเลยแต่ผมไม่รู้เอาเป็นว่าไปเรื่อยๆแล้วกันเฮ้ยไม่ได้มาที่นี่นานมากเลยเนี่ย หลุมกูป่าละล่วงลงมาห้าชั้นฟันไม่หักก็ดีแล้วสัตว์เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ชั้นนี้มีมัมมี่ใช่ไหม ในเมื่อดาบผมเป็นดาบระเบิดมันฆ่ามัมมี่ได้ปะวะ เฮ้ยน่าสนใจน่าสนใจลองหาสิ อ่ะเชี่ยที่พูดที่พอกูจะลองแม่งไม่มีนะไอ้สัตว์แม่งเอ้ยที่จะลองของนี่แม่งหายหมดเลยเฮ้ยแม่งชีวิตโคตรสวยเฮ้ยเว้ยบันไดสลามบันไดหน่อยเด้บันไดก็ไม่มีให้กูเชื่อได้ไร mega bomb ห้าอันโอ้โหเย็ดเคเจอพวกนี้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยชั้นที่ยี่สิบเจ็ดมากันแล้วอืม เฮ้ยไปชั้นไหนดีวะจะได้หนุกๆต้องไปลึกๆเลยนะแต่ปล่อยไปก่อนตอนนี้เราอยู่แค่นี้ก็พอละไปทุกคนเดี๋ยวผม speedrun แป๊บไปเจอกันชั้นล่างๆเลยเฮ้ยมึงอ่ะโอ้เฮ้ยเฮ้ยซ้ายมือ มีหรือที่คุณจะพลาดอ่ะ ผมบอกเลยว่าไม่ไอสัตว์กูไม่ยอมไอแมงปอทอดไม่สนมึงหรอกโว้ยหลบไปไอสัตว์อย่าตามกูมาไปเอาของอืมมึงยังยังไม่หยุดยังไม่หยุดไอ้นี่วางแม่งเลย วืมเท่าเด้ออือหือเย็ดเข้บ้านนี่อย่างรวยแต่บันไดไม่มีไอสัตว์อยู่ข้างนอกเดินอย่างไกล ได้โปรดเถอะข้างในมีบันไดให้กูทีเฮ้ยแม่งมีแต่แมงปอไอสัตว์เอ้ย อย่าบอกนะต้องเดินไปข้างนอกมามามาไม่เฮ้ยก็สี่ก้อนมึงต้องมีสักก้อนอ่ะอืมอืมอันนี้มีชัวร์ โอเคจัดไปบันไดกูขี่เองได้วะ เอ้ยความโชคดีนั้นไม่เลือกเวลาเกิดวันไหนผมซวยมากๆเนี่ยก็โชคดีได้ ดังนั้นผมไม่เชื่อเชื่อแล้วล่ะอย่าไปเชื่อมันทุกคนมันหลอกลวงคุณลูกลงมาชั้นที่สี่สิบ ลงมาลึกใช้ได้เจอเพชรด้วยพร้อมกับมังกรไอ้ไม่ใช่มังกรมันคือค้างคาวสองตัวอืมอืม โอ้โหง่ายชิบหายไอ้สัสเจอของได้มา cactus seed โอ้โหกูควรดีใจดีไหมเนี่ยเอา cactus seed มาทำอะไรวะปลูกในบ้านเท่านั้นปลูกสิบสองวันผลิตมาทุกๆสามวันเฮ้ยโอเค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 ไอ้ปลูกที่นู่นดีกว่าเออมันคืออะไรวะเกาะขิงใช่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 แต่มันก็น่าสนใจเหมือนกันเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรวะนั่นอ่ะ เฮ้ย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 เมื่อกี้ลงมาได้เสียงเครื่องตัดหญ้ากูตกใจเลย เอาไข่มาให้กูไข่มาให้กูเอาจริงเนี่ยมันดูเป็นศัตรูที่ต่อกรยากมากเลยนะแต่จริงๆก็คือแม่งง่ายมากเลยว่ะแรกๆอาจจะยากหลังๆนี่แม่งดูดิ โคตร easy น่าได้เวลากลับบ้านแล้วขอเอาอีเดียมแล้วกลับบ้านกันไปกลับบ้านกันดีกว่าแล้วเราก็โผล่มาที่นี่ฟาบิโอไปกลับบ้านกัน คิดถึงที่บ้านอันแสนสุขของกูเหลือเกินเก็บของแป๊บอันนี้ขายแดกเหล็กที่ได้มาเก็บเผาเลยเอาจริงมีคนบอกว่าเราสามารถเอาพวกนี้เนี่ยมาทำเป็นรั้วได้แต่เออผมอิงตามความจริงอะนะแบบเอ้ยเป็นรั้วก็รั้วเลยละกันเอาสวยงามไว้ก่อน พวกใช้งานเนี่ยยังไงก็ได้ใช้อยู่แล้ว เราไม่ได้รีบร้อนอะไรขนาดนั้นกัน ป่ะเข้าบ้านเมียวเด เฮ้ยเก็บของใส่ตู้เย็นก่อนละกันเรามีนี่นี่นี่มาชั่ว แล้วก็เสื้อของเราโอเคไม่ได้ใส่ตัวนี้แล้วเก็บป่ะ อ่าป่ะเฮลี่ ฝันดีครับ เงินได้เท่าไหร่วะเนี่ย หมื่นสองไม่เลวแต่เจ็ดร้อยห้าสิบได้เพชรก้อนหนึ่งแล้วก็โผล่มาตอนเช้าในวันที่หนึ่งฤดูหนาวโอเคสัปดาห์นี้ไม่ได้ใน part นี้ขอจบไว้ตรงนี้ก่อนใครชอบฝากกดไลค์กดตามและกดดิ่งผมด้วยสำหรับตอนนี้ไม่มีอะไรมากขอตัวลาไปก่อนผมไปละไอ้ฝากตัวเนผมด้วย